นิทานทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 135 เรื่องเจ้ากรรมแตกแถว เมื่อมีการสัมผัส พลังงานความร้อนที่ปกคลุมร่างกายต่อเนื่องหลายวัน อาการเจ็บปวดเกิดขึ้นหลายๆอย่างพร้อมกัน อาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหลายจุด จึงรู้ได้ด้วยดวงจิตว่า เจ้ากรรมนายเวรของตนได้แตกคิวแตกแถว มาทวงคืนหนี้กรรมของตน ด้วยมีเจ้ากรรมจำนวนหนึ่ง เห็นแล้วว่า สามารถปรับภพภูมิได้ เมื่อส่งผลกรรมของตนออกไป แล้วเมื่อถึงรอบการปรับภพภูมิ จะมีการอธิษฐานจิต ที่จะให้เจ้ากรรม ที่พร้อมในการปรับภพภูมินั้นเอ่ยวาจาว่าขอปรับภพภูมิ แล้วมีเจ้าหน้าที่มารับพวกเขา ไปสู่สภาปรับภพภูมิแล้วได้เปลี่ยนไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น เจ้ากรรมจำนวนนั้นจึงไม่อยากจะทนทุกข์ทรมานอยู่กับจองเวรจองกรรมเช่นนี้ จึงรีบเร่งแตกแถวแตกคิวเข้ามาเพื่อส่งผลกรรมมาที่กายของทานตะวันนั่นเอง เมื่อมีการแตกแถวเพื่อมาทวงหนี้เพื่อรับโอกาสในการปรับภพภูมิ ในทุกดวงจิตนั้น มีความรักความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนเหมือนกันทุกดวงจิต จึงเป็นโอกาสดีที่เขาเหล่านั้นจะได้พ้นทุกข์จากการจองเวรเสียที ด้วยการปรับภพภูมิในสภาปรับภพภูมิของทานตะวันจากการพิจารณาธรรมแล้วเกิดความรู้เกิดความเข้าใจในธรรมเห็นแจ้งถึงความทุกข์ร้อนในการจองเวรจองกรรมและปรารถนาอยากมีภพภูมิที่สูงขึ้นเพื่อได้รับความสุขเหมือนดวงจิตอื่นๆที่ได้ทำการปรับภพภูมิไปแล้ว แต่เมื่อมีการแตกแถวแตกคิวส่งผลกันมา แบบพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ กายหยาบของทานตะวันเองอาจจะรับไม่ได้หากเจ้ากรรมแตกคิวและทวงหนี้กรรมกันอย่างพร้อมเพรียง ทานตะวันจึงกำหนดแบ่งเจ้าหน้าที่จากภารกิจฟังธรรมะปรับภพภูมิแบบออนไลน์กับทานตะวันส่วนหนึ่งให้มาทำหน้าที่จัดคิวให้เจ้ากรรม และควบคุมให้ดวงจิตเจ้ากรรม เข้ามาทวงหนี้ตามคิวและจัดให้ทันกับเวลาชีวิตของทานตะวันที่เหลืออยู่พอดี เจ้าหน้าที่ได้เข้าอธิบายและจัดคิวให้แก่เจ้ากรรม มีดวงจิตที่เชื่อฟัง และมีดวงจิตที่ยังขัดขืนอยู่บ้าง จึงยังคงสภาวธรรมร้อนเข้าปกคลุมกายนี้ แต่ก็คลี่คลายลงมากแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเข้มแข็ง และการ ปฏิบัติธรรมของทานตะวันเองในภาคกายหยาบ ด้วยการหมั่นทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิต แล้วต่อยอดในการทะลวงกายในจุดที่รับการ มีอาการเจ็บปวดหรือปวดตามร่างกายในจุดต่างๆนั้น และมีการสวดฟอกจิตด้วยพระคาถาพุทธจิตตะ พร้อมทั้งแผ่เมตตาและปรับภพภูมิให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรตามคิวในแต่ละรอบของวัน สภาวธรรมจึงค่อยๆจ่ายหนี้ให้หมดไปทีละดวงจิตได้ ความร่มเย็นและจิตที่มีความสว่างไสว เกิดขึ้นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อได้ส่งเจ้ากรรมนายเวรให้ได้ปรับภพภูมิไปแล้ว ดวงจิตโปร่งโล่งเบาสบายเหมือนได้อาบน้ำอันชุ่มเย็น ขัดเนื้อขัดตัวตัดเล็บตัดผม จนตัวเบาสบาย เวลานี้ดวงจิตจึงมีสภาวธรรมที่เบาสบาย เหมือนได้ ทำการอาบดวงจิตล้างเจ้ากรรมนายเวรออกจากจิตไปแล้วเรื่อยๆสำหรับเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมหาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ